ผู้ใดว่าขาดความสุขวะ
ป้าไปโรงเรียนได้แล้วมันสายแล้ว
ฉะนั้น ตั้งแต่นี้ต่อไป
วันนี้จะมาพาทุกท่านพบกับเรื่องราวของเด็กชายไอซ์ ที่อยู่กับพ่อเพียงสองคน พ่อทำงานก่อสร้าง ไอซ์เป็นคนตั้งใจเรียนมาก ทำงานส่งคุณครูทุกวิชา และเป็นคนกล้าแสดงออก แต่
แนะนำให้ทุกคนเก่งมากเลย ใช่ไหม หรือนักเรียนเจออุบัติเอ่ออุบัติเหตุด้วยตัวเองที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ นักเรียนจะโทรเรียกเบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรนะคะ หนึ่งหกเก้า ไม่ได้ยิน หนึ่งหกหกเก้า อ่าเก่งมากค่ะนะคะ
ไล่คนของ
เส้นก้นหอยเส้นและเส้นตรงแนวตั้งนะครับ มีเส้นตรงแนวนอน เราจะมีเส้นอันนี้อีกนะครับเนี่ย อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไร อ่ะอันนี้ตัว เส้นอะไรครับ
เส้นไข่ปลาครับผมเคยเห็น
ไอ้ คำกริยาขอสักหนึ่งคำครับ
ปลาฉลามครับ ก็อะไรกินต้มไข่
เหนือจะมั่งละ
คือเหลือซ้ำนี่
มันเหลือเท่านี้ละบักลากินแล้วเมื่อคืนเนี่ย
เขาสวนมึงไปเล่นวะ
โดนละมึงแม่
สูมาเล่นเตะบอลวะ สูบ่ต้องไปเล่นน้ำซุมมันดอก มันปึก
ไม่ต้องเรียนมาแล้วหรอก ยังวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้มาทำไอ้เร็วไอ้ ไอ้
ไปเล่นน้ำซุมมันดอก มันปึก
ตันไอ้มาทำไอ้ จก จกจกบักไอ้มาทำไอ้ ไอ้มาทำไอ้ไอ้มาทำไอ้ไอ้ไอ้
เจออุบัติเอ่ออุบัติเหตุด้วยตัวเองที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ นักเรียนจะโทรเรียกเบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรนะคะ
หนึ่งหกหกเก้า
ไอ้แม่ไอ้ไอ้
อ๋อคิดออกแล้ว
รถคว่ำเหรอ ไอ้รู้จักหมูเด้งว่าไอ้
ไอ้หมู่เฮาขอโทษเด้อที่ว่าโตบ่ดี
ขอบคุณเด้อที่เอิ้นคนมาช่วยซุมเรา
เฮาก็ขอโทษโตคือกันเด้ออ้าย อ๋อ ฮิปโป